กระโถนลูก
ก็ถอนก็ถอนของเด็ก
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถอนของผู้ใหญ่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ของเด็กได้ของเด็กได้
ค่ะลูก
แต่ของผู้ใหญ่ไม่ได้แต่ของเด็กได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ของผู้ใหญ่ไม่ได้แต่ของเด็กได้แต่ของเด็กได้ล่ะ
อ๋อแม่ ค่ะค่ะ ไม่อยากให้โตเลยค่ะ
อือโดด
อยากให้โตเท่านี้จังเลย น้องปางเป็นเด็กน่ารักไหมคะ เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
ระดับดี
ดื้อไหมคะ
นี่ไปด้วยค่ะ
ซนไหมคะ
ชน
ไม่ซนด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
โอ้เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ กินเก่งไหมคะ
แก่
ชอบกินอะไรคะ
ชอบกินแตงโมกินแอปเปิ้ล
แตงโม แอปเปิลแตงโม และที่ถืออยู่นั่นอะไรคะ
คือคือเยลลี่
ชอบไหม
ชอบที่
ชอบสีอะไรคะ
ก็เพียงนี้
สีเขียวเหรอ ชอบเปรี้ยวๆหรือหวานๆคะ
แก้วหวานหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆโอเค ชอบเปรี้ยวๆอันนี้มันเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหอร่อยมากเลยโอ้โห
แต่แบบเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
อร่อยทำหน้ายังไงคะ มีหน้าอร่อยไหมคะ
ไม่ได้อร่อยมากอันนี้สีแดง
อันนี้อร่อยมากอืม
อ่ะมันนี่มันจะอร่อย แล้วก็อันนี้มันอร่อยมากว่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ กระโถนลูก
ก็ถอนก็ถอนของเด็ก
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถอนของผู้ใหญ่ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ของเด็กได้ของเด็กได้
ค่ะลูก
แต่ของผู้ใหญ่ไม่ได้แต่ของเด็กได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ของผู้ใหญ่ไม่ได้แต่ของเด็กได้
อ๋อแม่
แต่ของเด็กได้ล่ะ
ค่ะค่ะ ไม่อยากให้โตเลยค่ะ
อือโดด
อยากให้โตเท่านี้จังเลย น้องปางเป็นเด็กน่ารักไหมคะ เป็นเด็กดีใช่ไหมคะ
ระดับดี
ดื้อไหมคะ
นี่ ไปด้วยค่ะ
ซนไหมคะ
ชน
ไม่ซนด้วยเหรอคะ
ไม่ค่ะ
โอ้เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ กินเก่งไหมคะ
แก่
ชอบกินอะไรคะ
ชอบกินแตงโมกินแอปเปิ้ล
แตงโม แอปเปิลแตงโม และที่ถืออยู่นั่นอะไรคะ
คือคือเยลลี่
ชอบไหม
ชอบที่
ชอบสีอะไรคะ
ก็เพียงนี้
สีเขียวเหรอ ชอบเปรี้ยวๆหรือหวานๆคะ
แก้วหวานหวาน
เปรี้ยวๆหวานๆโอเค ชอบเปรี้ยวๆอันนี้มันเปรี้ยวๆใช่ไหมคะ
ใช่
โอ้โหอร่อยมากเลยโอ้โห
แต่แบบเปรี้ยวมากเปรี้ยวมาก
อร่อยทำหน้ายังไงคะ มีหน้าอร่อยไหมคะ
ไม่ได้อร่อยมาก
อันนี้อร่อยมากอืม
อันนี้สีแดง อ่ะมันนี่มันจะอร่อย แล้วก็อันนี้มันอร่อยมากว่ะ
ค่ะ โอ้ค่ะ